การครั้งหนึ่งมียุงน้อยตัวหนึ่งกำลังบินไปรอบๆตัวสิงโต เจ้าป่าที่กำลังหลับไหลอยู่ สิงโตรู้สึกรำคาญจึงตียุงน้อยตัวนั้น แต่ก็ไม่สำเร็จ ยุงจึงบินพุ่งเข้าไปกัดที่แก้มของสิงโต ต่อมายุงน้อยก็ไปบินสร้างความรำคาญที่รอบๆจมูกของสิงโตอีก สิงโตพยายามตียุงอีกแต่ก็ไม่สำเร็จตามเคย ยุงน้อยจึงกัดเข้าที่จมูกของสิงโต ยุงภูมิใจในผลงานของตัวเองมากที่สามารถสร้างความรำคาญและกัดสิงโตได้ จึงพูดกับสิงโตว่าท่านเป็นถึงเจ้าป่า แต่ทำไมท่านจึงถูกยุงตัวเล็กๆอย่างข้ากัดได้ ยุงน้อยจึงบินตามสิงโตเข้าไปในป่าที่เต็มไปด้วยใยแมงมุม ในที่สุด ยุงน้อยก็บินไปติดกับใยแมงมุมเขา และไม่สามารถที่จะแกะตัวเองออกจากใยแมงมุมนั้นได้ เหนียวนุ่มจริงๆ แมงมุมกล่าวเนื่องจากมันได้กินยุงน้อยเข้าไปแล้ว ยุงน้อยที่สามารถกัดสิงโตได้แต่มันก็ไม่สามารถที่จะกัดแมงมุมได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า รู้จักประมาณตน และอย่าประมาทก่อนทุกอย่างจะสายเกินไป